สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนอันนี้ผมมาดูครับ ทุเรียนเสิงสางครับสวนป๋าหงบเจอ้อครับนี่กำลังออกเปิดตีนโหนครับนี่กำลังออกครับ นี่ก็ออกมาก่อนครับ ออกทุกกิ่งครับเนี่ย พอมาแบบนี้เนาะพี่น้องก็ปล่อยน้ำเลยครับกระทุงน้ำไปเลยประมาณสามสิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งครับเนี่ย แต่ของผมหัวสปริงเกอร์มันมีสี่ตัวผมจะประมาณสามสิบนาทีครับประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันลิตรครับเนี่ย แต่เมื่อวานฝนตกครับไม่ได้กระทุงเลยนี่ ตอนนั้นผมทำสะสมอาหารเต็มที่ผมก็ทำโศกครับทำโศกประมาณเจ็ดวันแปดวันครับผมก็เลย เปิดน้ำแล้วก็เปิดตาดอกครับอันนี้เปิดตาดอกรอบสองครับ เปิดเมื่อวานรอบสองห่างกันหกวันครับ ผมจะเปิดหกวันผมจะเปิดตาดอกครับ อืม ลองดู ออกเต็มเลยครับทุเรียนเสิงสางโคราชครับ ทุเรียนน้ำแร่ทุเรียนน้ำแร่ภูเขาไฟครับเนี่ย ท้องกิ่งครับใต้ท้องกิ่ง ติด แตก หมดเลยครับพี่น้องนี่ครับ สะสมอาหารเต็มที่ ช่วงนี้ก็ฉีด ระวังเพลี้ยไฟกับเพลี้ยแป้งครับ ก็ฉีดยาสูตรเย็นนะครับเพื่อไม่ให้ ดอกมีปัญหาครับ ต้นนี้ ดูต้นนี้ อืมต้นนี้ก็กำลังแตกเหมือนกันครับอืม อืม ต้นนี้เอ่อต้นนี้ก็แตกก่อนครับเนี่ย ต้นนี้ก็เป็น เป็นมะเขือพวงครับกิ่งบางกิ่งก็กำลังเป็นตีน เขือพวงเล็กครับเนี่ย อืม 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 สปริงเกอร์ผมมีตัวปิดด้วยครับ สะสมอาหารเต็มที่ใบมันจะนี่ครับพี่น้องใบจะตั้ง ใช้สูตร กลางกับท้ายสูงครับฉีดช่วงนี้เพื่อบีบใบด้วยครับบีบใบไม่ให้แตกใบอ่อนครับ แคลเซียมโบรอนอย่าขาดนะครับแคลเซียมโบรอนห้ามขาดเด็ดขาดครับ แคลเซียมโบรอน กิ่งไงพี่น้อง แตกทุกกิ่งครับติดทุกกิ่งนะครับเนี่ย ต้นกิ่งสมบูรณ์ครับ ดึงมาใต้ท้องกิ่ง ถ้ามันอยู่ปลายใบก็เราก็แต่งดอกก็เอาดอกออกครับ อาหารไม่เต็มที่มันก็ร่วงเหมือนเดิมครับเอาอยู่กิ่งนี้เรากิ่งใหญ่นี้เอาไว้สักสี่ลูกก็นี่ ละสี่ลูกสี่ลูกก็พอครับกิ่งใหญ่ๆเงี้ย สามลูกสี่ลูก ถ้ามันติดกิ่งนี้ผมเอาไว้สักห้าหกสิบลูกเคยดูต้นนี้ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้หกปีกว่าเกือบเจ็ดปีแล้ว ดูจะเอาไว้สักหกสิบลูกกิ่งนี้ต้นนี้ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋าหงบคนทำสวนครับ ทำสวนทุเรียนสวน แก้วมังกรสวนมะพร้าวน้ำหอมยางพารา ข้าวโพดทำทุกอย่างครับต่อไปมีโครงการปลูกองุ่นนี่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมีสาระความรู้มาแนะนำพี่น้องชาวเกษตรกรรมทุกคนนะครับทำเกษตรเอาเงินนะครับทำสวนเอาเงินไม่ใช่เอาเงินทำสวน สวัสดีครับ